หนึ่งสองสาม แทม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  record สามสองหนึ่ง สวัสดีคุณผู้ชมผม TLEX one ครับ เดี๋ยวนี้กูใส่ energy ในการเปิดคลิปเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเคยดูการแข่งขันกีฬาไหมฮะอ่าไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทอดสดหรือว่า คลิปไฮไลท์ต่างๆอะไรก็ตามแต่นะครับที่เป็นการแข่งขันกีฬาเนี่ยนะครับแน่นอนนะครับว่าถ้าเกิดเป็นการแข่งขันกีฬาที่มันค่อนข้างดังๆเนี่ยนะครับเป็นการแข่งขันระดับประเทศหรือว่าระดับอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีการถ่ายภาพใช่ไหมฮะอ่าซึ่งนะครับผมตัวนักกีฬาเนี่ยนะครับก็จะไม่รู้หรอกนะครับว่าใครเขาถ่ายอะไรยังไงมันจะดูดีไหมหรือว่ามันจะออกมาดีไม่ดีคือนักกีฬาเนี่ยนะครับก็จะตั้งใจอยู่กับการเล่นกีฬาของเขานะครับแน่นอนว่ามันก็จะต้องมีสิ่งที่เรียกว่าภาพหลุดออกมานะครับ <laughs> กูคิดภาพว่าหาแล้วอะวันนี้เนี่ยนะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยนะครับมาดูภาพหลุดของนักกีฬากันนะครับผมคือจริงๆแล้วเนี่ยคลิปนี้ไม่ได้จะทำให้นักกีฬาดูไม่ดีหรืออะไรนะครับแต่ว่าอยากให้ความบันเทิงเฉยๆนะครับคือมันคือสีสันของกีฬาเฉยๆนะฮะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยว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 ก่อนจะไปดูคลิปเนี่ยนะครับผมบอกก่อนว่ามีคนชอบคลิปกินพริกค่อนข้างเยอะนะครับผมเยอะเยอะแบบเยอะมากอะนะครับผมประมาณประมาณสองคน
กูหลอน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 
คลิปนี้เนี่ยนะครับผมก็เลยจะมาจัดให้อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่พริกไงนะจ๊ะแน่นอนนะครับว่าวันนี้ผมจะมาดูภาพหลุดของนักกีฬาและ challenge ที่ผมจะทำในวันนี้เนี่ยนะครับผมคือการห้ามขำ นะครับผมแล้ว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 ถ้าผมขำจะเจออะไรเนี่ยอ่า เหนื่อยอะเหนื่อยคลิปนี้พยายามจะใส่ energy เยอะถ้าผมขำหนึ่งครั้งนะครับผมสิ่งที่ผมจะต้องกินในวันนี้คือนะครับ สิ่งที่เรียกว่าน้ำมะพร้าวเย้ น้ำ มะเฟืองเย้ น้ำมะนาวเย้ถูกแล้ว อะไรวะเนี่ยวันนี้ What? น้ำมะนาวนะครับผมเราจะกินหนึ่งเป๊กนะครับสำหรับหนึ่งขำเขาเรียกเป๊กหรือเปล่าวะขำหนึ่งครั้งนะครับน้ำมะนาวหนึ่งเป๊กนะฮะอ่ะประมาณนี้ โอเคนะครับเราไปดูรูปกันเลยดีกว่านะครับผมอยากดูแล้วนะฮะ ไป มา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  บอกก่อนนะครับว่ารูปพวกนี้นะครับผมให้เพื่อนผมนะครับหามาให้แล้วนะครับผมคือผมยังไม่ได้ดูนะฮะ โอ้โห นี่มันส่วนไหนวะเนี่ย หัวเขาปะ นี่มันหัวหรือว่าตรงไหนวะเนี่ยโอเคคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับว่าเราห้ามขำนะครับถ้าเกิดขำนี่จะโดนน้ำมะนาวหนึ่งเป๊กนะฮะไปรูปต่อไปครับ ยังยัง นะ ยังนะครับถือว่ายังไม่หลุดนะยังไม่หลุดเออแต่ว่ารูปแม่ง นั่นแหละนะครับไปต่อ ยังได้อยู่น้ำยังได้อยู่ ไปต่อ อืม น่าจะเป็นกีฬาวิ่งผมก็เคยเป็นนะแต่ก่อนเวลาเล่นบอลปากมันจะแบบ ไปดูต่อไปฮะ โอ้โหอะไรเนี่ย อุ้ยติดเหลืองมะเนี่ย โอ้โหตายแล้ว ภาพพิสดารไปวะโอ้กูโดนเลยนะครับดอกนี้กูโดนเลย นะฮะ ใครจะไปทนได้วะรูปอะไรเนี่ยโอ้ หืม น้ำมะนาวปลอมด้วย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาครับผู้ชมครับนี่นี่ฮะ มะนาวน้ำมะนาว หนึ่งเป๊กนะฮะไป หนึ่งสองสาม หืม
ขี้ออกแล้ว
โอ้น้ำตาแตก <laughs> ผมไม่เคยกินมาก่อนเลยอ่ะ ไปครับไปดูต่อไปนะฮะ ไป ปิงปอง เฉยๆเนี่ยครับเฉยๆ น่าจะเป็นกีฬากระโดดสูงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่า รูปที่ออกมาเนี่ย อืม อืม รูปต่อไปครับเป็นรูปต่อไป
And his name is John C. ไอ้เหี้ยแค่
น่าจะเป็นมวยปั้มนะครับ อันนี้ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ น่ากลัวเลยแหละ ก็โอเคก็โอเคก็ถือว่าใช้ได้นะครับใช้ได้แต่ว่าก็ยังไม่หลุดนะยังไม่หลุด โดนไหม โดนไหม ไอ้นี่ใครจะทนได้วะนี่มันท่าอะไรวะเนี่ย โอเคกินแล้วกันนะ แต่ว่ายังไม่ได้หลุดแบบว่าแรงนะครับ เออเออได้อยู่ได้อยู่อ่ะกินก็ให้ก็ได้อ่ะกินให้ก็ได้อ่ะ ผมไม่รู้ว่ากินเปรี้ยวเยอะมันมันจะเป็นโรคอะไรหรือเปล่านะครับแต่ว่าอย่าไปหาทำนะครับผมมันเปรี้ยวมาก มาครับสามสองหนึ่ง ฟันนี่แบบ ฝืดเลยอะโอเคคุณผู้ชมครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับก็ได้เอ่อยิ้มเล็กๆน้อยๆนะครับผมเรายิ้มวันละนิดจิตแจ่มใสนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับนั่งดูรูปนักกีฬานะครับผมนั่นแหละครับอย่างที่บอกนะครับว่าเวลาเล่นกีฬาเนี่ยเราไม่ได้ใส่ใจในภาพลักษณ์เท่าไหร่นะครับก็คือเราจดจ่อกับกีฬาที่เราเล่นอยู่นะฮะก็ภาพที่ออกมามันก็จะค่อนข้างนั่นแหละนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปดูภาพนักกีฬาถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับผมแล้วคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเนี่ยก็รอติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันโอ๊ยอะไรเข้าตากูเนี่ย โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ